การฟังธรรม เพื่อเติมปัญญาให้แก่จิต เป้าหมายก็คือ เพื่อให้จิตของพวกเราแปรสภาพจากเนื้อธาตุอวิชชาเป็นเนื้อแห่งองค์ปัญญา พระอาจารย์ ต้องการให้พวกเราเข้าใจ ธรรมะในข้อนี้แค่นี้เลย จิตมันไม่ได้ต้องการอะไรหรอก ที่มันมาอาศัยรูปอาศัยนาม ก็เพื่อเรียนรู้แจ้งในธรรมชาติของตัวเอง เหมือนพวกเรามาแต่อยู่ในโลกใบนี้ มาแต่อยู่ในร่างกายนี้ ก็เพื่อพวกเราจะได้มารู้ว่า พวกเรา คือจิต ไม่ใช่รูปไม่ใช่นาม เราแค่มาอาศัย เมื่อจิตรู้แจ้งได้ มันไม่ไป กังวลกับอะไร มันไม่ได้กลัวการเกิด การแก่ การเจ็บ การแตกสลาย มันไม่ได้กลัวแล้ว มันไม่ได้กลัว ว่า จะเจออุปสรรคอะไร เพราะจิตที่รู้แจ้งแล้วนี่จะเคารพในธรรม เคารพในความเป็นธรรมดา ความที่ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา ขณะที่พวกเรากำลังวุ่นวายกับอะไรบางอย่าง ความวุ่นวายนั้น มันเป็นเพียงอาการเฉยๆ มันไม่ได้มีใครไปเป็นผู้วุ่นวาย มันเป็นแต่เพียง เหตุปัจจัยหนึ่ง ที่มันเกิด พวกเราก็มีหน้าที่แค่รู้ในปัจจุบันตอนนี้ มันมีเหตุปัจจัยนี้เกิด แล้วก็จบไป มันมีอะไรปรากฏขึ้นมา ก็รู้ก็จบไป เรียกได้ว่า เคารพในธรรม เคารพในความจริงที่มันปรากฏนั่นแหละ มันไม่ต้องไปคิดกังวล ธรรมชาติที่ พวกเราอาศัยอยู่ใน ทุกวันทุกวันทุกขณะ ทั้งภายนอกทั้งภายใน ตั้งแต่ตื่นยันหลับ ธรรมชาติเขาแสดงความจริงอยู่ตลอดเวลา ใครเป็นผู้ไปรับรู้ไอ้ตรงนี้สำคัญ สำคัญมาก ใครกำลังรับรู้ ถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ใครกำลังรับรู้ถึงสภาวะทั้งหลายที่ปรากฏตอนนี้ พวกเรา จะรู้อย่างนี้ได้ จะทวนกระแสเข้ามารู้แจ้งได้เนี่ย พวกเราจะต้องเข้าใจก่อนว่า พวกเราไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่ร่างกาย พวกเราคือธาตุต้นกำเนิดก็คือจิต ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน จับหลักจับประเด็นเข้าใจโครงสร้าง แห่งจิตที่มันหลงโลกใบนี้ก่อน มองไปไหนก็มีแต่สิ่งถูกรู้ ทุกขณะเลย มันมีแต่สิ่งถูกรู้ปรากฏให้ธรรมชาติรู้ได้รู้ ทุกขณะเลย ที่พวกเราอาศัยอาการรับรู้ ประหนึ่งว่ามีเรากำลังรับรู้จริงๆ ทุกขณะเลย ที่พวกเราอาศัย โดยไม่เคยตื่นรู้เลย การจะพ้นออกมาจากวัฏฏะ พวกเราจะต้องหนึ่งละปรารถนา ต้องปรารถนาก่อน ถ้าไม่ปรารถนามันจะออกมาจากวัฏฏะไม่ได้หรอก เช่นกับผู้ที่อยู่ในโลกใบนี้แล้วมันทุกข์มากๆอะไร ทุกเรื่องการใช้ชีวิตการหาอยู่หากินเรื่องหนี้สินเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องพ่อแม่ญาติพี่น้อง เรื่องของคนอื่นที่เขาไม่เข้าใจเรา ทุกข์กับทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นยันหลับอารมณ์ทุกข์ที่พวกเราอาศัยอยู่ตลอดนี้ อารมณ์เนี้ยเราเคยเห็นไหม เราอาศัยอารมณ์ทุกข์อยู่ตลอด พวกเราไม่เคยรู้เลยว่าเรากำลังอาศัยอาการรู้ อาศัยอาการคิดให้ค่า เราไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย เรารู้แต่ว่าเราเป็นมนุษย์ เราอยู่ในโลกใบนี้ ซึ่งเรากำลังคิดปรุงแต่งกันเราเอง คือจิตเนี่ย ซึ่งเป็นธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุบริสุทธิ์ ได้สร้างอาการเครื่องมือไว้ใช้เรียนรู้สิ่งต่างๆ สร้างอาการรู้อาการคิดนึกอารมณ์ความทรงจำ เรียกว่าสร้างนาม เพื่อจะมาเรียนรู้ทุกอย่าง เรียกว่ามาเรียนรู้รูป พอได้เรียนรู้รูปก็หลงไปกับการเรียนรู้นั้น หลงไปกับการให้ค่าให้ความหมายปรุงแต่งนั้น แต่ไม่เคยทวนกระแสเข้ามาเรียนรู้ข้างในตัวเองเลย เมื่อพวกเราทั้งหลายยังไหลไปอยู่แบบนี้ จึงตั้งความปรารถนาที่จะรู้ข้างนอกอยู่อย่างนั้น ไม่เคยตั้งความปรารถนาที่จะมารู้ข้างใน มีแต่รู้ข้างนอกไปเรื่อยๆ เมื่อตั้งแบบนี้ มันจึง ไม่เคยทวนเข้ามารู้ข้างใน ไม่เคยมาเห็นเลยว่า ทุกอย่างที่เราอาศัยอยู่นี้ไม่ใช่เรา จึงหลงอยู่ การตั้งความปรารถนาเนี่ย คนที่เจอทุกข์มากๆเนี่ย เขาตั้ง เพราะเขาต้องการพ้นทุกข์ ทุกข์มากๆถึงขั้นแบบโอ้ยไม่อยากมาเกิดแล้วพอแล้ว เขาตั้ง เพื่อจะไม่กลับมาเกิดเพื่อจะพ้นทุกข์ถาวร แต่ถ้าผู้ไม่ทุกข์ล่ะเขาไม่ได้ตั้ง ว่าจะพ้นนะแต่เขาตั้งว่าขอเกิด มาร่ำรวยขอเกิดมาเป็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ ขอเกิดอยู่อย่างนั้นแหละ ผู้ที่มีทุกข์มากๆเท่านั้น ถึงจะปรารถนาที่จะพ้น พวกเราเป็นแบบไหน พวกเราเป็นประเภทที่ จะปรารถนาว่าจะเกิดต่อไป หรือพวกเราเป็นประเภทที่ ทุกข์มากนะ อยากพ้นจากทุกข์อยากพ้นจากวัฏฏะไม่กลับมาเกิดอีกเหมือนที่พระพุทธเจ้าผู้เป็นปราชญ์ ท่านปรารถนา ถ้าพวกเราตั้งความปรารถนาคือจิตมันตั้งมันไม่เอาแล้วอ่ะโอ้มันพร้อมจะวางเลย ขอให้ใครมาชี้เถอะ ชี้ ลงไปที่จิตนา มันจะวางมันจะปล่อยได้เร็วมากเลย เพราะงั้นนี่ การตั้ง ความปรารถนาว่าตั้งสัจจะเนี่ย มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นเป็นหัวใจเลย จะเวียนว่ายในวัฏฏะก็เพราะตั้งความปรารถนา จะพ้นจากวัฏฏะก็เพราะ ปรารถนาเช่นกัน ตั้งสัจจะ ว่าจะไม่เกิด ว่าจะไม่ ไหลจมไหลยึด อาการใดๆสิ่งใดๆในโลกอีกต่อไป ตั้งว่าจะตื่นรู้ เพื่อจะมาเห็นอาการปรุงแต่ง เพื่อจะพ้นจากอาการปรุงแต่ง เพื่อจะเห็นว่าอาการปรุงแต่ง เขาเป็นธรรมชาติไม่ใช่เรา เมื่อตั้งได้ถูกต้องแล้วก็ตื่นรู้ตามที่ได้ตั้งนั่นแหละ เนี่ยมันง่ายๆ ทีนี้ เมื่อพวกเรา ตั้งความปรารถนาแล้ว ทีนี้ ก็สังเกตข้างใน เพื่อจะเห็น ต้นเหตุ ที่จิตดวงนี้มันหลงมาทุกข์มาเวียนว่ายในวัฏฏะ ด้วยการสังเกตดูอาการภายใน เราจะเห็นอาการปรุงแต่งนั้นปรากฏอยู่กับเราตลอดเวลาเลย พูดอยู่ก็จะเห็นเสียงที่พูดนี้ มันจะเห็นเลยว่าไอ้ที่พูดเนี่ย เกิดมาจากไหน สังเกตเข้าไปข้างในดิเสียงนี่มันเกิดมาจากไหน คิดนู่นคิดนี่คิด จะไปตัดผม จะไปร้านนี้ คิดจะไปซื้อ ต้มยำหรือจะไปร้านนี้ คิดจะไปซื้อของ ในห้าง จะซื้ออะไรบ้างมันคิดอยู่ตลอดนะ คิดเรื่องงาน คิดเรื่องครอบครัว มีเสียงที่พูดอยู่ในใจ คอยพูดนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเพียงแต่สังเกตอยู่ภายใน มันจะเกิดความรู้ขึ้นมาเร็วมากว่า ทุกอย่างบนโลกใบนี้มีขึ้นมาเพราะไอ้เสียงนี่เหรอ ไอ้ความคิดปรุงแต่งนี่เหรอที่มันให้ค่าทุกอย่าง ในขณะที่ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่เฉยๆ กำลังนั่งเปลอยู่ นั่งมองดูธรรมชาติที่บ้านเช้าๆอยู่ มันก็คิดขึ้นมา ว่า จะไปซื้อนู่นนี่นั่น อย่างที่กล่าวนี้ เพียงแค่สังเกต เพราะความที่เราทุกข์มากเราอยากพ้นทุกข์เราอยากรู้แจ้งไม่กลับมาเกิดแล้วพอแล้ว จิตที่มัน อยากจะพ้นทุกข์ ปรารถนา ทีนี้พอได้ สังเกตอาการปรุงแต่งภายใน เห็นว่าคิดว่าจะไป ซื้อ เครื่องสำอางในห้าง คิดจะไปซื้อสบู่ คิดจะไปซื้อต้มยำที่ตลาด เนี่ยขณะที่คิดอยู่เนี่ย สังเกต แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละจับประเด็นให้ดี ถ้าปรารถนาจริงเนี่ยโอ้จะเร็วมากเลยจะหาต้นเหตุว่าเอ๊ะมันทุกข์ได้ไงเนี่ย พ้นทุกข์ มันพ้นยังไง ทำยังไงถึงจะรู้แจ้งมันจะสังเกตอยู่ข้างในหรอก เมื่อพวกเรา แค่สังเกตเห็นแล้วเห็นเสียงที่มันพูดในใจขึ้นมาขณะที่เรานั่งเล่นอยู่ที่เปล ตอนนี้ อยู่ดีเรากลับไปคิดถึงนู่นจะไปห้างแล้วซื้อเครื่องสำอาง ดูสิ มันไปอยู่ห้างแล้วด้วยตอนนี้ มีภาพว่าเราอยู่ห้างมีภาพเครื่องสำอางที่เราจะซื้อมีภาพว่าเราจะไปซื้อแป้ง มีภาพว่าเรากำลังจะไป ซื้อเครื่องอาบน้ำในห้าง สิ่งเหล่านี้มันปรากฏในขณะที่เรากำลังนอนเล่นอยู่ที่เปลหน้าบ้าน ใครเข้าใจตรงนี้ได้ ว่า เอ้า เฮ้ยทั้งหมดเราคิดเอาเองเหรอเนี่ย ก็เห็นว่าไอ้เสียงนี้ไอ้ความคิดที่มันคิดอยู่ในใจไอ้เสียงที่มันพูดในใจ ไอ้นี่เหรอที่มันสร้างเรื่องทุกอย่าง แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละที่เข้าใจได้แบบนี้ด้วยจิต มันจะน้ำตาร่วงเลยมันจะโพล่งขึ้นมาว่านี่เอง ที่เป็นตัวสร้างวัฏฏะ อันนี้เองหรือ ที่มันปรุงแต่งให้ค่าทุกอย่างน้ำตาไหลน้ำตาร่วง เกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังนอนเล่นที่เปลหน้าบ้าน เราไม่ได้ไปไหนเราอยู่ที่บ้านนอนเล่นอยู่ ดูวิว เช้าๆบรรยากาศเช้าๆอยู่สักพักมันกลับไปคิดนู่นจะไปห้างนู่น เกิดความรู้โพล่งขึ้นมาว่า ความคิดนี่เองที่มันสร้างเรื่องทุกอย่าง ให้ค่าทุกอย่างคือไอ้ความคิดเอง ที่นี้มันจะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งต่ออีกมันจะพิสูจน์อีกว่า ความคิดนี่ มันให้ค่ากับทุกอย่างสร้างเรื่องทุกอย่างจริงหรือไม่ คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด พ่อแม่ทำอะไร เห็นภาพด้วย คิดเป็นเสียงในใจด้วยเอ๊ะแม่จะไปไหนเช้านี้ไปตลาดหรือเปล่าแล้วภาพก็ปรากฏว่ามีแม่ไปตลาด เป็นภาพความทรงจำเดิมๆมันจะเกิดความรู้ เช่นเมื่อสักครู่นี้ว่า น้ำตาไหลด้วยนะ โอ้ย ความคิดเลยเนี่ยที่มันสร้างเรื่องทุกอย่าง เอาแล้วพ่อแม่คืออะไรทั้งนั้น พ่อแม่คือเสียงนี่เหรอคือมโนภาพนี่เหรอ เนี่ยมันจะทวนเข้ามาข้างในทีนี้ มันจะรู้ว่าความเป็นพ่อเป็นแม่เกิดขึ้น เพราะเราคิดให้ค่า เมื่อรู้ได้แบบนี้ มันจะเกิดความเบาโล่งทุกอย่างที่เรารู้มาบนโลกใบนี้จะพังพินาศหมดเลย มันเหมือนกับว่าทุกอย่าง มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เหมือนกับทุกอย่างเป็นเพียงฉากหนัง ในหนังกลางแปลงในจอทีวี เป็นเพียงภาพหรือเรื่องราวที่มันอยู่ในจอทีวี แต่ผู้ที่กำลังคิดให้ค่าคือผู้ที่นั่งดูต่างหาก ผู้ที่นั่งดูคิดให้ค่าเรื่องราวนั้นเหมือนกับหนังที่มัน ไม่มีเสียงอ่ะ เป็นหนังที่มันไม่มีเสียงอ่ะนะ เรียกว่าเป็นหนังใบ้ก็ได้ ขณะที่เราดูหนังดูละครทุกอย่างไอ้คนที่คิดให้ค่าเรื่องราวนั้นกลับเป็นเราเป็นผู้คิดให้ค่าเรื่องราวหนัง ความรู้เช่นนี้แหละ ที่ ผู้ใดก็ตามที่ยังทุกข์อยู่ ที่ปรารถนาจะพ้นจากวัฏฏะ จะเกิดความรู้เลยและหมดสิ้นสงสัยในทางเลย เกิดความรู้ว่านี่เองที่เราทุกข์ เพราะเราเล่นกับความคิดปรุงแต่งเลยเนี่ย เพราะคิดถึงแต่เรื่องนั้นๆนี่เองมันจึงทุกข์ พอจิตมันได้เกิดการคลายตัวออกจากการยึดสิ่งเหล่านี้ มันเกิดความรู้เช่นนี้ว่าไอ้ความคิดก็เป็นส่วนหนึ่ง มันไม่ใช่เราแน่ๆหรอกมันคิดมันสร้างเรื่องทุกอย่างดีหมด ทีนี้มันจะ จ่อเห็นความคิดอยู่แบบนี้แหละ มันจะรู้อยู่อย่างเงี้ยข้างใน นี่คือลักษณะที่จิตมัน จับประเด็นได้ มันจะจ่ออยู่แต่ข้างในเนี่ยมันจะเห็นความคิดนี่เองที่มันสร้างเรื่องทั้งหมดมันจะรู้เห็นความคิดอยู่ทุกขณะเลย จิตมันจะเบามันจะโล่งเพราะมันคลายออกจากการยึดแล้วมันเป็นธรรมชาติรู้แล้ว ไอ้ตัวรู้แยกออกมาแล้วแยกออกมาจากไอ้ตัวคิดแล้ว เห็นไอ้ตัวคิดเหมือนกับเมื่อเราดูหนังกลางแปลง ดูไปดูมาเอ้า ไอ้ภาพที่อยู่ในจอหนังมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเนี่ย แรกๆมันเกิดความรู้แบบนี้ว่าภาพที่ปรากฏในจอหนังมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา แต่เราดันอินเข้าไปในเรื่องราวใน จอหนังนั้น ประหนึ่งว่าเราเป็นพระเอกเป็นนางเอกเป็นส่วนหนึ่งกับละครเรื่องนั้น พอรู้สึกตัวพอตื่นรู้พอสังเกต อยู่ภายในจึงได้แยกแยะได้ว่าโอ้ย เรื่องราวที่อยู่ในจอนั้น มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอกมันเป็นเพียงหนังเป็นเพียงภาพถ่าย ที่มัน ดำเนินเรื่องเป็นเรื่องราว เราต่างหากที่เป็นผู้คิดให้ค่าเรื่องราวในหนังนั้นว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง พอได้สังเกตข้างในจึงได้เห็นว่าไอ้ความคิดที่ให้ค่าอยู่นี่ต่างหาก ที่กำลังสร้างเรื่องราวอยู่ เนี่ยนี่คือลักษณะของการที่จิตมันคลายออกจาก รูปและนาม มันจึง รู้สึกเบาโล่งความทุกข์ที่เคยมีมามันสลายไปเลย แต่มันยังไม่หมดมันสลายไปเลย ผู้ที่ยังทุกข์อยู่ ก็กลายเป็นผู้ไม่ทุกข์แล้ว ผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้า โรค เครียดโรคนอนไม่หลับโรควิตกจริตกังวลทั้งหลายแหละ เริ่มคลายออกจากโรคเหล่านี้โดยที่ตัวเองไม่รู้เลยว่าตัวเอง ได้คลายออกจากโรคเหล่านี้แล้ว เพราะมันไม่อยู่ในมิติแห่งความคิดแล้วแต่มันออกมารู้ต่างหากแล้ว จิตมันคลายตัวออกมา มาอาศัยอาการรู้เพื่อจะรู้ความคิด เมื่อพวกเราได้ตื่นรู้อย่างเงี้ยสังเกตอยู่ข้างในไปเรื่อยๆเล่นๆไป มันจะเห็นความคิดที่คิดสร้างเรื่องราวโน่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา จิตก็เริ่มตั้งมั่น รู้อยู่ข้างในทรงตัวรู้อยู่ข้างในอย่างเงี้ย มันคิดอะไรมาคอยเห็นล่ะทีเนี้ย มันเป็นอุปนิสัยของจิต ที่มันพอได้รู้แบบนี้มันรู้สึกว่ามันเบามันโล่ง มันสบายมันไม่ต้องทำอะไร มันแค่เห็นว่าธรรมชาติที่คิดอยู่นี่นี่เองที่มันสร้างเรื่องทุกอย่าง เมื่อจิตของพวกเราทรงตัวรู้อยู่แบบนี้มันจะเกิดความสงบ มันจะสงบ เดินอยู่ก็สงบ ใช้ชีวิตอยู่ก็สงบ ขับรถอยู่กินข้าวอยู่ทำอะไรอยู่มันสงบ มันรู้อยู่ข้างในของมัน มันไม่ทุกข์ไม่วุ่นวายกับเสียงที่มันคิดแล้ว แต่มันเห็นของมันอยู่ข้างในตลอดเลย ยิ่งเห็นยิ่งเข้าใจว่าโอ้ยความคิดมันให้ค่าทุกอย่างเลย ประหนึ่งว่าโลกใบนี้มันเป็นเหมือนภาพที่มันอยู่ในจอแค่นั้นเอง โลกใบนี้มันเป็นเพียงภาพ พระพุทธเจ้าเรียกตรงนี้ว่ารูป มันเห็นทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นเพียงรูป มีไอ้ความคิดปรุงแต่งนี้ไปให้ค่า เพื่อให้จิตมันได้เข้าใจว่าตัวมันกำลังอยู่ในโลกจริงๆ กำลังรับรู้จริงๆ มีเรื่องราวนู่นนี่นั่นจริงๆ จิตอาศัยเครื่องมือเหล่านี้เพื่อเรียนรู้ แต่ความรู้มันยังเป็นความรู้ข้างนอก มันไม่ใช่ความรู้ข้างใน ทีนี้พอพวกเราปรารถนาจะพ้นทุกข์เนี่ย หันมารู้ข้างใน มันจะเกิดความรู้ตรงข้ามเลย เป็นความรู้ข้างใน ไม่ใช่ความรู้ข้างนอกละ เป็นความรู้ที่มารู้ข้างในแทน ความรู้แบบนี้ไม่เคยมีใครบนโลกใบนี้มาชี้มาบอกมาสอนว่ามันเป็นความรู้ที่ทำให้จิตรู้แจ้งพ้นวัฏฏะไม่เกิดอีก เมื่อพวกเราสังเกตอยู่ข้างใน มันจะเห็นความคิดตลอดเวลาเนี่ยมันแยกแยะได้เลยว่าไอ้ความคิดเพียงสิ่งถูกรู้แล้วทีนี้ มีธรรมชาติหนึ่งกำลังรู้อยู่ คือเรากำลังรู้อยู่ แรกๆจะเป็นเรากำลังรู้ เห็นความคิดปรากฏให้รู้เป็นสิ่งถูกรู้ เมื่อรู้อยู่แบบนี้ ด้วยความที่มันเริ่มคุ้นชิน มันเริ่มรู้ของมันเองแหละทีเนี้ย มันเริ่มรู้ของมันเอง ไอ้ความคิดมันเริ่มไม่สนใจละทีเนี้ย มันจะเริ่มคล้ายๆกับว่า มันคิดอะไรมันก็ไม่ได้สนความคิดละ แต่มันเริ่มคลายตัวออกมาว่า แล้วที่รู้อยู่เนี่ย ใครมันรู้ มันจะเริ่มหันเข้ามารู้ต้นกำเนิดที่เป็นมหาเหตุจริงๆ ที่ทำให้เกิดทุกข์เกิดวัฏฏะ รู้ความคิดตัวเดียวพอไม่ต้องไปรู้จากอะไรมากเลย มันคิดอะไรให้รู้ไปเรื่อยๆเลย มันจะทิ้งทุกอย่างเลย แต่มันจะสนใจว่าไอ้ความคิดนี่เป็นใคร มันจะสนใจแค่นี้นอกนั้นมันไม่สนเลย มันจะมีอารมณ์อะไรมันไม่แคร์เลยแหละ จนมันเห็นว่าความคิดเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเฉยๆ เป็นเพียงอาการบางอย่างเฉยๆ ที่มันเป็นเพียงสิ่งถูกรู้เช่นกัน ทีนี้แหละ มันเริ่มไม่แยแสในความคิดแล้ว มันจะคิดอะไรมันก็ไม่แยแสแล้ว เพราะมันเห็นว่าความคิดมันไม่ใช่เราอะ นึกออกไหม มันคลายออกคลายออกจนมันเห็นความคิดไร้ค่า พูดอยู่เนี่ยก็ไร้ค่าเนี่ย พูดอยู่ก็ไร้ค่า พูดในใจคิดอะไรก็ไร้ค่าไปหมดคือมันเห็นความคิดตลอด จนมันเห็นความคิดที่คิดเนี่ยมันไร้ค่าด้วยตัวของมัน ความรู้แบบนี้แหละ จิตไม่เคยรู้มาก่อนเลย เพราะไม่มีใครสอน มันเกิดความรู้สว่างไสวอยู่ข้างใน ไอ้ความสว่างไสวอยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นความ ที่เนื้อธาตุมันแปรสภาพจากเนื้ออวิชชาเนื้อที่มันมืดบอดเป็นเนื้อความไม่รู้เนี่ย เนื้อธาตุใสๆบริสุทธิ์ที่มันขาดปัญญามันแปรสภาพกลายเป็นเนื้อปัญญา เรียกว่าอวิชชาแปรสภาพเป็น วิชานั่นเอง เมื่อจิตแปรสภาพ ได้ความรู้เรียกว่ามารู้ข้างใน มันจึงเกิดการคลาย จากการอาศัย มันไม่อาศัยรูปภายนอกแล้ว และมันก็เริ่มไม่อาศัย อารมณ์ใดๆ ความทรงจำใดมันก็ไม่อาศัยแล้ว มันไม่อาศัย อาการปรุงแต่ง ไปเรื่อยๆจนมันไม่เห็นว่าไอ้ความคิดนึกที่มันสร้างภาพสร้าง เสียงเนี่ยพูดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรามันคลายออกจากการอาศัย เหลือแต่รู้แหละทีเนี้ย มันเริ่มทวนเข้ามาอีกข้างในอีก เอ้าแล้วรู้นี่คือใครอ่ะ มันจะสังเกตอาการรู้อย่างเดียวเนี่ย ใครเนี่ยที่มันรู้รู้มาจากไหนเนี่ยมันสังเกตอยู่ข้างในเนี่ย จิตที่มันได้จับหลักได้แล้วเนี่ยมันจะทวนเข้ามารู้ข้างในแบบนี้ ยิ่งรู้อยู่ข้างในยิ่งสงบยิ่ง โล่งยิ่งเบาเพราะความคิดไม่มากวนแล้วตอนนี้ความคิดมันไร้ค่าไปแล้วมันไม่แคร์ความคิดแล้ว แต่มันแค่ว่าที่มันรู้อยู่เนี่ยมันใครเนี่ยมันวุ่นวายเนี่ยมันชอบรู้จังเลย มันเหมือนกับว่ามันจะเบาก็ไม่เบาเพราะมันมีไอ้ตัวรู้เนี่ยมันคอยรู้ตลอด จนมันมีว่าเมื่อไหร่แกจะเลิกรู้สักทีนะ เนี่ยมันจะหันมาถามตัวเองแบบนี้ เมื่อไหร่แกจะเลิกรู้นี่ มันหนัก ไอ้ตัวรู้เนี่ยตัวหนัก เข้าใจไหม ทีนี้ โอ้โหมันอาจจะจันช่วงเนี้ย มันจะเห็นอยู่ตลอดเวลาเลยแหละเห็นอาการที่มันรู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเด่นชัดขึ้นไปเลยจนมันรู้สึกว่า เมื่อไหร่ แกจะหยุดรู้สักทีเนี่ยมันหนักเนี่ย ไอ้จิตเนี่ยมันจะพ้นเลย มันจะเกิดความรู้อีกตัวหนึ่งขึ้นมาถึงขั้นนี้ เป็นธรรมชาติมันบริสุทธิ์มากยิ้มแฉ่งกำลังมองดูไอ้ตัวรู้ทำงาน ถึงขั้นนี้แหละมันจะปล่อยละ มันแยกให้เห็นชัดเจนละ คือมันรู้ได้ด้วยจิตเองอะเนาะ จิตมันจะรู้ว่าตัวเองคือไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ตัวที่ไม่มีรูปร่างเลย ใสๆบริสุทธิ์นั่นแหละยิ้มแฉ่งอยู่ตลอดเวลาเบิกบานอยู่ตลอดเวลาไอ้ธาตุตรงนั้น มันจึงเห็นอาการที่รู้อยู่ มันไม่ใช่เรา มันเป็นของหนัก มันทิ้งเลยขณะนี้มันทิ้งปึ้ง พอมันทิ้งขณะนี้นะระเบิดแตกละเอียดโลกขันธ์ห้าระเบิดแตกละเอียดโลกธาตุพังพินาศ น้ำตาไหลเอาไม่อยู่เนี่ยตรงเนี้ยพอมัน ทิ้งตัวนี้ได้ปุ๊บทีนี้มันไม่อาศัยแล้ว มันเหลือแต่ความบริสุทธิ์เพียวเพียวเรียกว่า บรรลุธรรม เนี่ยเกิดความรู้แจ้งว่าเราคือ ธรรมชาติหนึ่งเป็นธรรมธาตุที่ มันกลืนไปทั้งอนันตจักรวาล ไม่เหลือภาษาใดๆ ไม่เหลือรูปและนามเลยในเนี้ย ไม่มีทุกข์เลยแม้แต่เสี้ยวธุลี จึงรู้แจ้งว่าพ้นแล้วไม่เกิดแล้ว มันรู้ได้ด้วยธรรมชาติของมันเองแบบนี้ แค่นี้แหละพวกเรา น้อมสังเกตอยู่ภายในสังเกตฟังเทปธรรมะพระอาจารย์ธีระและนามบ่อยๆนะ แล้วจะแจ้งในธรรมเร็วมาก นี่คือการให้ปัญญา นี่คือการถ่ายทอด ความรู้ที่ได้รู้แจ้งจากจิตสู่จิตพวกเราจงซึมซับด้วยจิต ก็ขอยุติไว้แค่นี้หมดเวลาพระอาจารย์แล้ว จะมีนบาตแล้วนะสาธุ